พี่น้องคะวันนี้มากินเอ่อส้มโอหวานจากซุ้มอันไหนค่ะซุ้ม
ส้ม ทับทิมสยาม ทับทิมสยามปากพนัง
ทับทิมสยามปากพนัง
เออของนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชคือจะมาอยู่ซุ้มขอนแก่น
ว่าอยู่ซุ้มขอนแก่นเพราะว่า
นี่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 คือเจ้าของร้าน
เพราะว่าเฮามาในนามพาณิชย์จังหวัดขายถูก
ค่ะ อ๋อขายถือขายถือ
ขายถูก
มินนี่ส้มโอทับทิมสยามซื้อเพิ่น
แม่น
เอาคุณพี่ซื้อมินนี่บ่ค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อจังได๋มาเข่ากับหนาค่ะ
<laughs>
หวานงั้นบ่เอามีให้ชิม
หวานแมนแมนชิมเลยชิมเลย
มีให้ชิมก่อนซื้อนี่มีให้ชิม
ใช
ซุ่ม่อื่นมีให้ชิมคือจะทั้งพี่บ่ แม่นว่าเอาซิมก่อนหวานขันหวานก็จังซื้อแม่นบ่ค่ะขันว่าหวานบ่ซื้อก็ได้มีให้ซิมก่อนตลอดเลย
แมน แมนบ่ซื้อก็ได้บ่เป็นหยัง
หวานถูกใจ
ถูกใจ โอ้ยหวาน
หวานหวานพี่น้อง ทับทิมสยามมินี่ หวานหวานเว้าเรียนเว้าเรียนเว้าเรียนหวาน หวานหวานหวาน
โอ้ย
เอาอุดหนุนอุดหนุนแม่โอ้คุณพี่พี่พี่พ่อเป็นแม่
จ้า
หนึ่งกล่องเท่าไหร่นี่
เอามาดิหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องร้อยเดียว
หนึ่งกล่องร้อยเดียว
ถือกเถือก
ถือได้นี่ตัวบ่ถือที่ซ้ำไหนสันนี่
ว่าปกติขายร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
อ๋อลดแล้วนะคะ
จ้ามาในนามพาณิชย์จังหวัดก็เลยตั้งขายลดราคา
อันนี้อันนี้เขาขายฮอนมือใดนี่ค่ะอยู่นี่
อ่าวันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ที่
ตลอด ไปจนถึงเดือนกุมภา
ค่ะอยู่ที่เอ่ออยู่ที่
สิ้นเดือนอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด
พิกัด ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ขอนแก่น
มาเลือกมาชิมได้มีหลายซุ่มหลายเอ่อผลิตภัณฑ์ในพี่น้องเขาจะเลือกชมเลย
แมน แมนเป็นงานผักปลอดสารผ้าไหมไก่ย่าง
เฮ้ยบ่หาเจ๊ซื้อพี่น้องซิมกับอิ่มเบิดแล้วก็ดิซิมเบิดสู้ซุ่ม
<laughs> แมนค่ะมาชิมหลายๆเด้อ
ค่ะ